ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมช่องนี้ช่องพงพันธ์พระบ้านนะผมก็ไม่ได้มาลงหลายองค์แล้วหลายวันแล้วเนาะพอดีของมันมีน้อยนะผมก็เลยเอาไปลงพระเครื่องหมดนะก็วันนี้ก็พอมีมาให้พี่ได้เลือกได้ชมกันอีกหนึ่งชุดนะครับผมก็พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วก็มาเลือกมาชมแล้วก็ถูกใจคนไหนก็ปิดไปนะครับผมก็ฝากช่องณัฐพงษ์พระเครื่องไว้ด้วยนะครับผมของลูกชายก็พระที่สวยมีอยู่นะครับผมแบ่ง แบ่งแบ่งกันลงนะครับผมนี่ไม่เหมามาก็แบ่งแบ่งกันลงนะก็พี่ๆคนไหนเข้าไปดูแล้วก็ถูกใจก็โทรปิดกันได้เลยนะ เราก็มาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะองค์แรกนี่ผมได้หลวงพ่อเงินมา เป็นหลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับผมนี่แบบนี้นะเดี๋ยวผมขยายให้ดูเลยนะนี้ขยายมันจะแจ่มกว่าเลยนะเนี่ย ขยายแล้วผมจะส่องดูดิมีเข้าเนื้อไหมนี่โอ้โหดูเนื้อก่อนนะ ดูเนื้อก่อนนะเนี่ยเจาะลึกเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะเจาะลึกๆคมๆเลยนะนี่สวยๆเลย นี่เอาราคาเบาๆนะครับผมวันนี้เอาราคาเบาๆครับผมนี่เอาราคาเบาๆนะองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะนี่เอาสี่ร้อยนี่ตูดเป็นแบบนี้เลยนี่ นี่แบบนี้เลยนะองค์นี้สวยๆเดิมๆเลยเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะ องค์ที่หนึ่งนะครับผมนี่องค์ที่หนึ่งนะนี่ ต่อไปองค์ที่สองครับผมองค์ที่สองนี่เป็นหลวงพ่อเงินเป็นจอบเล็กครับผมองค์นี้ก็สวยนะ องค์นี้ก็สวยนะครับผมนี่องค์นี้ก็สวยนะนี่คนไหนชอบปิดไปได้นะครับผมนี่คนไหนชอบก็โทรปิดผมได้เลยอันนี้สวยลึกคมแบบนี้นะดูนะผมค่อยๆให้ดูนะนี่ ผมก็จะส่องให้ดูช้าๆนะครับผมจะได้ชัดๆกันนะครับผมนี่แบบนี้เลย นี่ดูด้านหลังเป็นหูปิงแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นี่นี่นี่แบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่ อ่าเอาที่สี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะองค์ที่สองนะต่อไปองค์ที่สามครับผมองค์ที่สามองค์ที่สามนี่เอาเป็นพระปิดตากันแล้วกัน พระปิดตาแบบนี้ก็แล้วกันนี่พระปิดตานี้ก็สวยนะนี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทานะครับผมเป็นหลวงพ่อทาหลวงพ่อทับอะไรนี่นะครับผมนี่แบบนี้นะน่าจะเป็นหลวงพ่อทับนะนี่แบบนี้นะนี่นี่เอาเบาๆนะอันนี้เอาเบาๆองค์นี้ผมเอาที่สามร้อยนะครับผมเอาที่สามร้อยบาทนะครับผมองค์นี้องค์ที่สามนะ ต่อไปองค์ที่สี่องค์ที่สี่นี่ผมไม่ได้นี่มาครับผมอันนี้เป็นพระพระนาคปกนะ นาคปกสนิมแดงแบบนี้นะองค์นี้ผมเอาสามร้อยนะองค์นี้ก็สวยอยู่นะเอาสามร้อยครับผม อันนี้สวยอยู่นะนี่โอ้โหดูดิสนิมแดงๆแบบนี้เอาสามร้อยนะครับผมเอาสามร้อยนะครับผมมีฐานแบบนี้เลยสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเอาสามร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่สี่นะ องค์ที่สี่นี่เอาสามร้อยนะครับผมเอาสามร้อยบาทนะองค์ที่สี่นะต่อไปองค์ที่ห้าองค์ที่ห้าองค์ที่ห้านี่เป็นหลวงปู่สุขครับผมเป็นหลวงปู่สุขนะครับผมนี่เป็นเนื้อตะกั่วนะนี่เป็นเนื้อตะกั่วนี่หลังมียันนะครับผมมีหลังมีจานนะหลังมีจานเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่จานเก่าๆแบบนี้เลยนี่นี่หลังมีจานนะครับผมหลังมีจานแบบนี้เลยนี่อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับผมเป็นหลวงปู่สุขนะองค์นี้ผมเอาสามร้อยครับผมเปิดเอาที่สามร้อยบาทนะนี่เอาสามร้อยบาทครับผมนี่เอาสามร้อยครับผมต่อไปองค์ที่หกครับผมองค์ที่หกนี่เอาเป็นพระอันนี้ก็แล้วกันนี่เป็นพระสมเด็จครับผมอันนี้ตัดปีกกว้างนิดนึงนะตัดปีกกว้างแต่แต่ว่าไอ้เส้นบังคับพิมพ์นี่ชัดเจนเลยนะนี่เส้นบังคับพิมพ์นี่ชัดเจนองค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะเอานี้สวยๆเดิมๆเลยนี่เดี๋ยวผมส่องให้ดู นี่สวยๆเดิมๆเนี่ยผิวเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่ผิวเดิมเก่าๆแบบนี้เลย นี่ดูผิวนะเดี๋ยวผมให้ดูผิวดีๆ นี่แบบนี้เลยนี่โอ้โหดูดิ องค์นี้ผมเอาที่ สามร้อยนะครับผมเปิดไว้สามร้อยนะนี่เอาสามร้อยก็แล้วกันนี่เอาสามร้อยนะดูด้านหลังนะเป็นธรรมชาติเลยนะนี่ผมส่องให้ดูนี่ดูนะ นี่ดูนะนี่เอาที่สามร้อยนะครับผมเอาสามร้อยบาทนะองค์ที่หกนะ เอาที่สามร้อยครับผมต่อไปองค์ที่เจ็ดองค์ที่เจ็ดนี่เอาเป็นพระยอดขุนพลทรงพลครับผมเป็นทรงพลเล็กนะอันนี้เป็นขุนแผนบ้านกลางนะครับผมอันนี้บ้านกลางนะองค์นี้ผมเอาที่สามร้อยเหมือนกันนะเอาที่สามร้อยบาทนะครับผมนี่เอาสามร้อยครับผมนี่นี่โอ้โหดูเนื้อดิ โอ้โหดูเนื้อเป็นชั้นๆเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยผมส่องให้ดูอีกที นี่แบบนี้ นี่นะโอ้โหดูเนื้อก่อนนะครับผมนี่เอาที่สามร้อยนะองค์นี้สวยมากๆเลยนะเอาสามร้อยคมชัดลึกแบบนี้เลย เอาสามร้อยบาทนะครับผมองค์ที่เจ็ดนะ ต่อไปองค์ที่แปดครับผมองค์ที่แปดองค์ที่แปดนี่เป็นพระ เป็นพระอ่าอะไรเนี่ยเป็นฐานแซมนะครับผมเป็นพิมพ์ฐานแซมนะองค์นี้เอาสามร้อยเหมือนกันนะ เอาที่สามร้อยนะครับผมองค์นี้ก็เอาสามร้อยเหมือนกันนี่แบบนี้เลยนะนี่แบบนี้ครับผม นี่ตรงตรงตรงแขนนี่เขาจะเดาะไปนิดนึงนะนี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาสามร้อยนะ เอาที่สามร้อยนะเนื้อจะจัดมันๆแบบนี้นะเอาสามร้อยครับผมองค์ที่แปดนะต่อไปองค์ที่เก้าครับผมองค์ที่เก้าองค์ที่เก้านี่ได้หลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อเงินครับผมเป็นหลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อเงินอันนี้พระเขาล้างมานิดนึงนะนี่ดูตรงศีรษะท่านจะมีขี้เบ้าขี้อะไรแบบนี้นะเขาล้างดูขี้เบ้านะ เขาล้างดูขี้เบ้าแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่โหสวยๆเลยนี่นี่ดูนะดูตูดเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะนี่ลึกๆเป็นหลุมๆแบบนี้เลยนี่ นี่สวยๆเดิมๆเลยนี่อันนี้เป็นพระเขาล้างนิดนึงนะแต่หน้าสวยครับผมนี่เป็นพิมพ์สามชายนะองค์นี้ผมเอาที่สามร้อยก็แล้วกันนะผมว่าสามร้อยบาทต่อไปองค์ที่สิบครับผมองค์ที่สิบองค์ที่สิบนี่เอาเป็นพระ นางพญาพิษณุโลกก็แล้วกันองค์นี้สวยมากเลยแห้งสวยแบบนี้เลยนะนี่นี่คอขึ้นสามเส้นแบบนี้เลยนะ ผมไม่แน่ใจเขาเรียกพิมพ์อะไรนะคอขึ้นสามเส้นแบบนี้เจ้าของเขาเคยบอกผมทีนะผมจำไม่ได้ครับผม เนี่ยครับผมเส้นคอขึ้นสามเส้นเนี่ยอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ครับผมแต่ดูดูเนื้อก่อนนะโอ้โห เนื้อครับ สวยจริงๆครับผมนี่สวยจริงๆครับผมนี่หาไม่ได้อีกแล้วนี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาที่สามร้อยก็แล้วกันนะผมวันนี้เอาราคาเบาๆก็แล้วกันเอาสามร้อยครับผมอันนี้เป็นต่อไปเป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะองค์ที่สิบเอ็ดนี่เป็นอันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเป็นหลวงปู่เอี่ยมอันนี้มีกรอบนะกรอบเป็นกรอบทองมันแบบนี้นะครับผมกรอบชุบทองแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้เลยอันนี้ผมขอสี่ร้อยก็แล้วกันนะผมองค์นี้ผมขอสี่ร้อยนะอันนี้เป็นเป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม นี่เป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมนี่เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะนี่ อันนี้เป็นในตูดเขาจะมีอุดนะอุดชันโลงนะครับผมนี่อุดนะมีอุดนะ มีอุดผงชันโลงอะไรนะครับผมนี่เขาเรียกชันโลงหรือเปล่า นี่ผมเรียกไม่ถูกก็ขออภัยนะครับผมนี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะมีกรอบพร้อมเลยเอาสี่ร้อยครับผม ต่อไปองค์ที่สิบสององค์ที่สิบสองนี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์นี้ก็สวยจัดนะครับผมอันนี้สวยจัดองค์นี้ผมขอสี่ร้อยเหมือนกัน องค์นี้ผมก็ขอสี่ร้อยเหมือนกันนะครับผมนี่แบบนี้นะโอ้โหองค์นี้สวยจัดดูหูก่อนนะ หูแบบนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนะนี่หูจะมีปลายหูจะมีแปะแตะบาแบบนี้นะ แล้วก็องค์นี้สวยมากเลยนะองค์นี้ผมว่าจะหากรอบใส่นะยังไม่มีกรอบใส่อันนี้เป็นพิมพ์ B นะครับผมเป็นพิมพ์ B นะดูมีมือรองนะนี่แล้วก็มือไม่ติดกันนะตรงกลางมือจะมีร่องนะจะมีร่องนี่แบบนี้นะถูกสูตรนะครับผมครบสูตรถูกพิมพ์ครับผมไม่ใช่ถูกสูตรถูกพิมพ์แบบนี้นะครับผมนี่องค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะ องค์นี้ผมขอสี่ร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่สิบสองนะ ต่อไปองค์ที่สิบสามองค์ที่สิบสามนี่ผมได้พระปิดตาหลังแบบมา เป็นพระปิดตาหลังแบบนะอันนี้เป็นอันนี้เขาหลุดแกนแล้วนะนี่หลุดแกนแล้วนะครับผมนี่คนไหนได้ไปต้องไปเรียกมาใหม่นะครับผมอันนี้ผมเอาสามร้อยก็แล้วกันอันนี้อันนี้มันหลุดแกนแล้วผมเอาสามร้อยก็แล้วกันหลังแบบแบบนี้เอาสามร้อยก็แล้วกันนี่สวยเลยนะ สวยเลยนะนี่นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่เอาที่สามร้อยก็แล้วกันนี่เอาสามร้อยครับผมองค์นี้องค์ที่สิบสาม ต่อไปองค์ที่สิบสี่องค์ที่สิบสี่นี่เป็นพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับผมเป็นปกโพแบบนี้องค์นี้สวยมากเลยองค์นี้ผมเอาสามร้อยครับผม องค์นี้ผมเอาสามร้อยนะนี่ผมส่องให้ดู เอาที่สามร้อยนะครับผมปกโพองค์นี้เอาสามร้อยนะครับผมนี่องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะ เอาที่สามร้อยบาทครับผม ต่อไปองค์ที่สิบห้าองค์สุดท้ายครับผมองค์ที่สิบห้าองค์ที่สิบห้านี่เป็นพระสมเด็จเหมือนกันเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับผมเป็นบางขุนพรหมแบบนี้นะเอาที่สามร้อยเหมือนกันนะ เอาที่สามร้อยนะครับผมนี่เอาสามร้อยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยอันนี้พระพระ แบบสภาพใช้นิดนึงนะนี่ดูตรงแขนเนี่ยจะมีเส้นดูดูเม็ดแดงเม็ดอะไรแบบนี้นะนี่เม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยเต็มเลยนะ อันนี้พระผิวเปิดนิดนิดนึงนี่นี่แบบนี้เลยแต่สวยครับผมนี่องค์นี้ผมเอาที่สามร้อยนะองค์ที่สิบห้าหมดแล้วนะครับผม วันนี้หมดแล้วนะวันนี้ผมพงพันธ์พระบ้านมีเท่านี้นะครับผมเอาลงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวตอนเย็นผมลงพงพันธ์พระเครื่องนะแต่ลงพงลงพงพันธ์พระเครื่องนี่ผมได้ได้ชุด สวยๆมาเลยนะก็เข้ามาเลือกมาชมมันก่อนนะวันนี้ผมพงพันธ์พระบ้านขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ